เรื่องความรักเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะมันไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวก็ต้องเขาด้วยบางคนก็ต้อง นึกไปถึงแบบบุญภาวาสนาส่งดวงชะตาลิขิตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็งี้ละกันเพื่อความสบายใจของพวกคุณดิฉันก็เลยมีหมอดูชื่อดังมาบอกเลยว่าดวงความรักไตรมาสสุดท้ายเออว่ากันไปไตรมาสนะ เศรษฐกิจเรายังมีไตรมาสที่หนึ่งสองสามอะไรก็ความรักก็เช่นเดียวกันไตรมาสหนึ่งอาจจะไม่ค่อยดีไตรมาสสองดีสามขึ้นขึ้นลงลงเอาสุดท้ายเลยแล้วกัน สุดท้ายปลายปีเลยดวงความรักของพวกเราจะเป็นอย่างไรนะ เอาไงดีอะมีต้องสิบสองราศีออกหมดก็ไม่ต้องออกอะไรกันแล้วรายการเนี้ย ก็เอาทีละสามราศีมะเออวันนี้สามราศีแรกก่อนจะเป็นราศีอะไรคุณหมอช้างคะเชิญค่ะ
เราเริ่มต้นนะครับกับผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับก็ถือว่าเป็นราศีที่จะมีโชคในเรื่องของความรักมากที่สุด นะครับเป็นราศีที่จะมีโอกาสนะครับที่จะ ได้พบได้เจอความรักครั้งใหม่โดยเฉพาะเรียกว่าสาวๆที่ยังโสดอยู่นะมังกรปกติแต่งงานยากนะครับนั้นเนี่ยโอกาสมาแล้วนะครับก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราแบ่งเวลาให้กับเรื่องความรักมากหรือเปล่าเพราะว่าราศีนี้เป็นราศีที่ อาจจะทุ่มเทกับเรื่องงานจนไม่มีเวลาให้กับเรื่องของความรักนะครับดังนั้นเมื่อมีโชคบวกกับมีเวลาเนี่ยมังกร ติดอันดับต้นๆเลยที่จะสละโสดในครึ่งปีหลังนี้อย่างแน่นอนนะครับอีกหนึ่งราศีครับก็คือคนที่เกิดในราศีกุมนะครับราศีกุมอาจจะเป็นราศีที่ดวงความรักไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับครึ่งปีหลังเนี่ยชีวิตของราศีกุมเขาไปวุ่นวายกับเรื่องอื่นเยอะนะครับการบุกเบิกเริ่มต้นหรือว่าการเตรียมตัวงานสำหรับปีถัดไปนะครับดังนั้นถ้าใครที่ยังโสดอยู่ความรักอาจจะ ยากนะครับถามว่าฝืนดวงจะมีได้ไหมก็มีได้นะครับแต่ก็จะมีแบบยากๆนะครับอุปสรรคเยอะมารผจญเยอะคนไม่เห็นด้วยเยอะ นะครับหรือว่าบางทีเดาใจแฟนไม่ถูกต้องไปตามง้อเอาใจมีแล้วปวดหัวถ้าหากคุณมีความสุขกับเรื่องแบบนี้ก็สามารถจะมีได้นะครับในขณะคนที่มีคู่มีแฟนแล้วก็คงต้องเป็นปัจจัยเรื่องของความเข้าใจกันที่มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าชีวิตมันเหมือนกับเวลามันก็จะไม่ตรงกันนะคนนึงไปต่างจังหวัดคนนึงอยู่บ้านคนนึงอยากจะเที่ยวคนนึงอยากจะทำงานอะไรแบบนี้นะครับก็ ไม่ได้ถึงจุดที่แตกหักแต่ก็เป็นจุดที่ต้องดูแลและก็ take care กันให้มากยิ่งขึ้นนะครับอีกหนึ่งราศีครับก็คือคนที่เกิดในราศีมีนนะครับราศีมีนเป็นราศีที่ครึ่งปีหลังเนี่ยต้องเตือนเรื่องความรักเยอะเป็นพิเศษครับเพราะว่า เป็นราศีที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะนะครับโดยเฉพาะราศีมีนที่มีความเจ้าเสน่ห์เป็นทุนอยู่แล้วนะครับโอกาสที่จะมีประเด็นเรื่องมือที่สามเรื่องอะไรแบบนี้มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับดังนั้นการดูแลใจใส่กันนะครับพกรูปแฟนติดกระเป๋าสตางค์ไว้นะครับหรือว่าใส่ไว้ในหน้าจอมือถือบ้างนะครับหรือประเภทที่แบบแอบไปแชทไปคุยอะไรกับใครเนี่ยนะครับก็เลิกซะนะพฤติกรรมนี้เพราะว่าถ้าปล่อยไปตามดวงเนี่ยปัญหานี้มันจะเรื้อรังนะครับมันก็จะไม่จบ แล้วไม่ได้ว่าจะจบสวยด้วยครับดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีมีนเนี่ย ถ้าหากคุณตั้งใจอะความรักที่เป็นตัวจริงของคุณเนี่ยโอกาสในการขยับขยายครอบครัวมีเข้ามานะครับแต่งงานมีลูกมีบุตรอะไรแบบนี้ก็จะเป็นข่าวดีในประมาณแบบนั้นเข้ามาด้วย
ขอบพระคุณคุณหมอช้างค่ะแต่ดิฉันว่าไม่ว่าราศีไหนนะคะอย่าแอบไปมีกิ๊กนะคะอย่าไปคุยกุ๊กกิ๊กนิดนิดนะ จบไม่สวยแน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะสวยอยู่นะคะแต่ถ้าสมมติเกิดเรื่องนี้ไม่สวยแน่นอนค่ะ สภาพศพเยินแน่ค่ะ ติดตามกันต่อนะคะยังมีอีกหลายราศีที่ยังไม่ใช่ราศีคุณคุณต้องติดตามดูนะยังไม่ถึงราศีดิฉันเช่นเดียวกันนะอ้าวเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าคุณรู้จักโครงการนี้ไหมผูกปิ่นโตข้าวเออ ผูกเนี่ยนะไม่ใช่แค่ปิ่นโตธรรมดานะ เรานะในชีวิตนี้เราอาจจะได้เป็นเจ้าสาวก็ได้เออ แล้วเราจะหาเจ้าบ่าวจากไหนสักครู่เดียวค่ะ